สวัสดีครับ วันนี้เราไปที่ซอยสิบถนนใจพระสงฆ์อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ไปดูงาน unseen แห่งใหม่ ของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนะครับ ว่าสวยงามอลังการยังไงเชิญนะครับ
สวัสดีครับผมพสุธาโกมลมานะครับเป็นอาจารย์ประจำสาขาพัฒนาชุมชนครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับผม
ครับ
เป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ครับ
นี่ครับความเป็นมาโปรเจกต์ที่เรามาทำอะไรนะ street art อะไรเนี่ย
street art ครับ
street art นะครับ ช่วยแนะนำหน่อยว่ามีความเป็นมายังไงถึงมา
คืออย่างนี้ครับเราพยายามจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ให้กับเมืองสกลครับโดยมองว่าทำยังไงให้สกลนครไม่เป็นทางผ่านแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่สามารถเสพเรื่องราวของสกลนครได้เพื่อไม่ให้ลืมงานสกลนครอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมองว่าเราจะทำคุ้มกลางธงชัยซึ่งเป็นคุ้มดั้งเดิมของเมืองสกลนครให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับด้วยงาน street art ทั้งหมดครับ
ครับ แนะนำภาพทางนี้ก่อนกันแล้วกันครับว่า
ภาพนี้ถ้าถ้าเรา
ท่านผู้ชมครับนี่
เรารู้จักตำนานหนองหานนะครับผ่านผาแดงนางไอ่เราก็จะรู้ว่า ท้าวพังคีถูกฆ่าตายใช่ไหมครับท้าวพังคีถูกฆ่าตายแล้วก็พ่อก็เกณฑ์ไพร่พลทั้งหมดมาถล่มอันนี้เป็นภาพพ่อของท้าวพังคีครับที่ถูกตีความใหม่
อ๋อหมายความเป็นพญานาค
ครับผม เป็นเป็นพญานาคครับเป็นพญานาคใช่ว่าแค้นว่าลูกถูกกินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่มันน่าสนใจก็คือพญานาคเนี่ยทำโดยพี่เติ้ล
นี่โกรธแค้น
ใช้แท็กว่า ที อาร์ เค ซึ่งเป็นคนที่ paint รอบโลกแล้วครับอันนี้เขามาทำงานให้เราที่สกลนครครับผมพี่เติ้ล ที อาร์ เค ก็ เป็นเจ้าของงาน street art เป็น subculture เป็นเจ้าของสเก็ตบอร์ด Produce อย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่น่าน่าสนใจก็คือถ้าเห็นนะครับพญานาคจะมีอยู่สามหลายๆตา เพราะว่าเวลาเราโกรธที่สุดนะครับมันก็จะมีอารมณ์โกรธอารมณ์แบบเหมือนห่วงหาอารมณ์คิดถึงลูกอย่างเงี้ยครับว่าจะทำยังไงเหมือนกำลังคิดว่าฉันจะทำยังไงกับเมืองนี้ที่ฆ่าลูกฉันอย่างเงี้ยครับ
ข้างบนเนี่ยเป็นเป็นเป็นในตาเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นในตาเหมือนกัน
ตอนนั้นคือยังไม่โกรธโกรธไหม
โกรธอันนั้นโกรธครับโกรธอันนี้คือโกรธอันนี้คือเศร้าห่วงลูกว่าลูกตายอันนี้คือกำลังครุ่นคิดนะครับว่าจะทำยังไงกับกับเมืองแห่งนี้ที่กินลูกตัวเองอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อ๋อ อันนี้
ใช่งานนี้ก็เป็นงานเขาเรียกว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยครับที่ถูกตีความพญานาคใหม่ครับผม
อันนี้
ว่าพญานาคจะเป็นแบบไหน ครับผม อันนี้ใช้เป็นงาน
ครับ
paint ครับด้านนี้เป็นงาน paint
เป็นงานเพ้นท์
ใช่ครับด้านนี้เป็นงาน paint ชื่อจะอยู่ตรงข้ามกันครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นงานพ่นครับ
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ใช้ paint ใช้พู่กันครับใช้พู่กันในการทำครับ
พู่กัน
ใช่ครับมีพู่กันแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นสีเคยองจะเป็นสีเหมือนแท่งถ่านนะครับเป็นแท่งถ่านเคยองช่วยตัด
อืม
ครับผมแล้วก็ถมดำนี่จะใช้ paint เออจะใช้พ่นครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะใช้มือวาดทั้งหมดครับพวกนี้จะใช้เป็นมือวาด เส้นพวกนี้จะใช้เป็นมือวาด
ใช้เวลาในการวาด
อ่าตัวนี้ทั้ง
ทั้งตัวนะฮะ
กำแพงใช้สามวันครับ
ศิลปินกี่คนครับเนี่ย
คนเดียวครับพี่เติ้ลคนเดียวเลยครับพี่เติ้ล
คนเดียว
ที อาร์ เค คนเดียวเลยครับ
คุณเติ้ลนะครับบรรดา ผู้ที่จบทางด้านศิลปะ
เนี่ยครับถ้าใครตามงาน street art ถ้าเห็น ที อาร์ เค ก็จะรู้แล้วครับว่าเป็นแท็กที่ดังที่สุด
อ๋อนี่ครับครับท่านผู้ชมนี่ สัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะ
ใช่ครับ ที อาร์ เค
ที อาร์ เค Art นะครับ
ครับผมตามงานใน Instagram ได้
นี่ในอินสตาแกรมหรือในบรรดางานศิลป์ทั้งหลายไม่ว่าจะทางโซเชียลเยอะแยะเนาะ ครับอันนี้คืออีกรูปแบบหนึ่งอีกท่านผู้ชมครับถ้าท่านมาซอยตรงนี้นอกจากจะได้ ชมเขาเรียกว่าตำนานผาแดงนางไอ่ความเป็นมาของหนองหานล่มเป็นยังไงก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ที่มุมนี้อีกครับท่านผู้ชมนี้จะเป็นภาพคนละอย่างเลย
อันนี้ก็จะ ใช่ครับถ้าฝั่งนั้นอ่ะเป็นงาน
คือ
paint ฝั่งนี้จะเป็นงานพ่นครับ
เป็นงานพ่นนะท่าน
เป็นงานพ่นที่ใช้สเปรย์กระป๋องครับก็จะเป็นตัวของตอนที่ตัดสินใจได้แล้วว่าพอลูกตายก็จะถล่มเมืองครับ
อ่า
พอจะถล่มเมืองก็จะกลายเป็นตัวพญานาคตัวนี้ครับที่
อันนี้ก็พญานาคเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นพญานาคเหมือนกันแต่เป็นพญานาคตอนโกรธพอโกรธเขาก็ตีความหมายว่าพอโกรธคนเราจะเขาเรียกอะไรนะสูญเสียการควบคุมตัวเองอะครับ
อ่าฮะ
หน้าตาภาพลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปก็เลยตีความใหม่ว่างั้นถ้าพญานาคตอนโกรธตอนที่มีฤทธิ์สุดๆอย่างเงี้ยครับ ความโกรธจะเป็นยังไงศิลปินก็เลยตีความมาบอกว่าเฮ้ยมันก็คงเป็นเหมือนแบบอสุรกายเป็นเหมือนเอเลี่ยนที่มีพลังมหึมาที่จะพร้อมจะถล่มเมือง ส่วนพวกนี้ก็จะกลายเป็นเหมือน ตัวเหล่าทัพเขาเรียกเป็นตัวมีมนะครับเป็นเหล่าทัพของพญานาคที่ขึ้นมาช่วยถล่มเมือง ก็จะมีซากเป็นอิฐเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ถล่มลงมา
อ่า
ก็ถล่มเป็นหนองหานแล้วล่ะตอนนี้ก็จะเป็นตำนานว่าทำไมมันถึงมีหลุมยุบที่ชื่อว่าหนองหานอย่างเงี้ยครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นอ่าคนทำชื่อว่าฟิลครับเป็นคนฟิลครับคนฟิลเป็นคนทำ
ฟิวเนาะ อันนี้ก็เหมือนลักษณะกำลังอยู่ในน้ำอย่างนี้เลย
อ่า ใช่ครับเป็นอยู่ในน้ำเป็นผีพายอะครับเป็นผีพายแล้วก็
ถ่าย
อันนี้ก็จะเป็นปราสาท โบราณที่ ล่มลงไปในหนองหานอย่างเงี้ยครับ
อ่า
งานนี้ทั้งหมดถ้าถ่ายตอนกลางคืนจะสวยครับเพราะว่าพวกนี้เป็นสีสะท้อนแสงถ้ามาตอนกลางคืนมันจะเห็นภาพชัดครับ
อ๋อ ครับจุดนี้เป็นจุดไฮไลท์แห่งใหม่ของตัวเมืองสกลนครที่อยู่ในตัวเมืองนะท่านผู้ชม อันนี้เฉพาะเดินเข้ามายังไม่ถึงสิบเมตรนะครับเดี๋ยว
ก็เจอสองรูปแล้ว
ก็จะเจอรูปตรงนี้นะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์จะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจะพาไปดูว่ามีจุดใดบ้างนะครับในซอยแห่งนี้นะในคุ้มเนาะ
ใช่
คุ้มธงชัย
เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นป้ายจะเป็นชื่อของคุ้มกลางธงชัยคนทำชื่อสรวิทย์ครับสรวิทย์เนี่ยจะเป็นคนทำ street art ที่แตกต่างจากคนอื่นคือทำเป็นงานตัวหนังสือ เป็นงานตัวหนังสือทั้งหมดเลยนะครับก็จะถูกดีไซน์ใหม่ว่าถ้าคนเข้ามาในคุ้มกลางธงชัยแล้วอยากให้รู้จักกลางธงชัยก็เขียนเป็นชื่อกลางธงชัยก็สกลนคร
อ่า
อย่างน้อยเวลาเราถ่ายรูปไปคำว่ากลางธงชัยคำว่าสกลนครก็ติดตัวเขาออกไปไปเผยแพร่คนอื่น
อันนี้สีขาวคือเขียนว่าคุ้ม
คุ้มครับ
กลางก็มีทั้งสีน้ำเงินสี เหลืองสีสีแดงหรือเปล่านั่นเนี่ย
ใช่ครับเป็นสีเป็นสีออกชุม
ออกออก
บานเย็นชมพูใช่ครับบานเย็นครับ
ออกบานเย็นเนาะออกบานเย็น
เป็นคุ้มกลาง
แต่คำว่าธงชัยก็จะเป็นอ่าสีสีอะไรเขียวอ่อนหรือเหลืองอ่อนนะ
ใช่ครับ แล้วก็คาดด้วยคำว่าสกลนครเพราะว่ามัน
อ๋อมีคำว่าคาดด้วยนะครับตัวภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชมสีขาวนะ
ใช่คำว่าสกล
เรามองไม่ละเอียดก็อาจจะตาลายหน่อยนะ
ที่ ใช่ครับ
แต่ถ้ามองค่อยๆมองดู
ที่ ก็
อาจเป็นศิลปะก็จะมีคนเขียนชื่อคนเขียนไว้ด้วย
สรวิทย์ครับ
ครับไปดูรูปนั้นอีกทีครับท่าน
ลายเซ็นว่าสรวิทย์
ท่านผู้ชมครับตอนนี้สกลนครทันข่าวกำลังไลฟ์สดอยู่ที่ซอยสิบถนนใจผาสุกครับเขาเรียกอยู่คุ้มกลางธงชัยใครไม่รู้จัก ก็ตรงข้ามประสานราชเก่านะแต่คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักแต่คนรู้จักอาสามเพลงครับตอนนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยนะครับเนี่ย
รู้จักสามเด้ง อันนี้เป็นภาพ stencil ครับ stencil คือศิลปะอีกแบบหนึ่งที่ใช้กระดาษติดครับเป็น street art อีกแบบหนึ่ง
ใช้กระดาษติด
ใช่ครับใช้กระดาษปริ้นออกมาแล้วก็ติดกาวเพื่อให้เป็นงานที่เร็ว ครับผม
อ๋อ
งานนี้เป็นช่างภาพคนไทยที่ไปขายภาพอยู่ลอนดอนครับตอนนี้เขาอยู่ลอนดอนเขา อยากมาร่วมโปรเจกต์นี้แต่เขามาไม่ได้ช่วงโควิดเขาก็เลยส่งภาพนี้มาครับเขาตีความว่าตัวของนางไอ่เนี่ยเป็นผู้หญิงก็เปรียบเหมือนดอกไม้อะครับ
อ๋อ อ่าดอกกุหลาบสวยๆนะ
ใช่เป็นเหมือนดอกกุหลาบแต่คราวเนี้ยผู้หญิงเนี่ยมันมีตั้งเยอะตั้งแยะอย่างเงี้ยครับทำไมต้องมาผูกใจกับดอกข้างหน้าที่มีอยู่ดอกเดียวแล้วก็แย่งกันเด็ดมันก็เลยเกิดสงครามขึ้นระหว่างพญานาคกับผู้คนอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ด้วยความรักทำให้มันมืดมัวตาบอดภาพเขาก็เลยทำให้มันฟรุ้งโดยที่ทำให้ไม่ชัด
อืม
ผู้ชายก็แบบเวลาเหมือนมีอารมณ์ตัณหาครับก็มืดมัวตาบอดแข่งกันเพราะผู้หญิงคนเดียวทั้งที่มันมีตั้งเยอะอะไรเงี้ยเขาก็ตีความมาเป็นภาพถ่ายครับ
ข้างหน้ามีไหมครับอาจารย์
ข้างหน้าจะเป็นอยู่ไกลเลยครับจะ
ไกลไหมไปจุดไหนต่อครับท่านอาจารย์
จะไปทางนี้ครับทางนี้จะใกล้กว่าครับ
นี่ครับ ตรงนี้เป็นยายทองคำนะครับยายทอง
ยายทองครับ แล้วก็ไหนๆก็มา
มีอาร์ตด้วยนะยายทองนี่เอา
แล้วก็ไหนๆมาทำตรงนี้ยังไม่เสร็จครับตรงนี้
อันนี้ทำให้ยายทองโดยตรง
ใช่ครับอันนี้ทำให้ยายทองโดยตรงครับก็คือไหนๆแทนที่เราจะมาทำ
นี่
street art อย่างเดียวก็ลองทำเป็นภาพ portrait ก็คือเป็นวาดรูปคนบ้างก็เป็นรูปคนที่เป็น
อืม
item ของที่ก็เป็นยายทองคำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็พยายามแต่งานยังไม่เสร็จครับอันนี้เป็นศิลปินของสกลนครเองเป็นพี่ออยมาทำให้ครับ
อ่า